ได้
คือคือพิกัดที่ให้คือพิกัดใกล้เคียงไม่แค่นั้นหรอครับ
ครับ
พอดีเปิดคลิปดูดูคลิปตัวเองไง
โอเค
เขามีอีกแล้วอ่ะเยอะมากอ่ะพี่ขวัญ
ใช่
มีของอยู่ข้างในด้วยนะ
อ่านู่นมี
แวะเก็บสิ
น้อยน่ารัก
ฟินเนี่ยมีของเก็บ
ออเดส
มีของก็ดีนะครับ
อ่ามีกล่องเอ้ยมีเข็ม
เยอะนะเนี่ยสามสี่หลังเลยนะ
ด้วยแล้วก็มีดาบเสร็จเรา
ใช่
ดาบเหรอ
ได้
เฮ้ย
มุมด้านซ้ายนี่มีอีกที่หนึ่งนะเนี่ย เห็นใน minimap อะ
พูดเยอะ เลิก
ไอพี่ก็เห็น
ดาบตกไปอยู่ในมือของแก๊งล็อกเก็ตแล้ว
เฮ้ย
ชิบหายละ
<laughs> ชิบหายแล้ว หา
อ๋อพี่นี่มันต้นไม้เอ้ยมันต้องมีของดิ
อืม นี่อะตรงนี้ไง
ผม
บ้านต้นไม้ด้วยนะอุ้ยน่ารักอ่ะ
ครับ ที่วอเทอร์
นี่คือเราจะมาสำรวจของระหว่างทางใช่ไหม
อันนี้มีเตียงมีเข็มทิศแล้วก็มีหีบแค่นั้นเอง
มีกระถางต้นไม้ค่ะแล้วก็มีไม้อยู่จำนวนหนึ่งเอามาด้วย
อ้าใครไฟหนู
ของฟรีเราเอาเราเอาหมดครับ
เฮ้ยแต่บ้าน
ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นของที่มาจาก
ง่ายของ
mod ที่ผมเอาออกไปแล้วก็ตามครับ
นี่
เออผมผมเคยลงแล้ว
โหดร้าย
เอ้ยนี่ใบ
แต่เอาออกแล้วแค่นั้นแหละครับ
โอม
ผมมาหาบอสอยู่ครับเผื่อจะได้ Master Ball อีกสักลูก
กิฟอยู่ไหนอะ
อยู่ที่ต้นไม้ค่ะพี่
ไหนวะต้นไม้
เนี่ย นี่นี่ลงมาข้างล่าง
ไหน
ไอ้นี่ใบอมดอกไม้นี่นะดอกไม้เต็มเลยอ่ะอยากเก็บไปครับจัง
เดี๋ยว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  เอาดิ
Legendary Spawn
ทำไมหนูขึ้น
อินเตอรี่สปาวเนี่ย
อะไรนะ Legendary Spawn
อ่ะ
นะครับ
ไหน
Legendary
เอาเอา
นะ
เนี่ย
ที่สบายใจเลย
เล็กจริงโอ้จริงด้วยสวรรค์หน้า
โอ้
ครับ
นั่นไง
my god สวรรค์ biome
โอ้ my god สวรรค์หน้านี่น่าจะเป็นไลโคครับ
เอ๊
Legendary
คุณไคเซอร์ผมแนะนำให้คุณไปจับดีกว่านะดีกว่าดีกว่านกนะ
ะ ก็นั่นสินะแล้วอยู่ไหนล่ะ
มันอยู่มันเกิดตรงไหนแล้วดิ
มันจะ ไปทันไหมเนี่ยน่ะ
ยังไม่ถึงรอหนูด้วยอย่าเพิ่งจับ
มันเกิดจริงๆด้วยครับ
เออ
อยู่ตรงไหนอะเซเบอร์บอกพิกัดผมมาสิ
โคตรโคตร นั่นสินะมันอยู่ตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
มันจะรู้ไหมเนี่ย
มันอยู่ตรงไหน
คุณจะรู้ไหมเนี่ย
อยู่
พยายามไป
สวรรค์หน้าครับ
อยู่ดีๆไกเซอร์ก็เสียงหล่อนั่นสินะมันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนเลยเนี่ยน่ะฮะ
สวรรค์หน้าไหนครับ
เดี๋ยวหนูขอสูงนิดนึง
คือคือมันมันจะสปอนที่ใครก็ไม่รู้นะครับ
โอเคโอเคได้
แล้วใครอยู่สวรรค์หน้าแล้วนั่นน่ะ
ผมอยู่ผมอยู่สวรรค์หน้าครับ
ก็อยู่ spawn ที่คุณเลยสิ
น้องน้องน้องขวัญอยู่ที่ไหน
เจออีกแล้วแนะ
เอ้าผมก็อยู่สวรรค์หน้านะ
อืม
เอ้า
เลย
อยู่กับกิฟอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่
มันอยู่ตรงไหนล่ะเนี่ย
ยังไม่ถึงใช่ไหม
ตรงไหนอะ ไม่น่าโอ
อะ
นั่นไง เจออีก้แล้วครับขึ้นอีกแล้วฮะ
ขึ้นอีกแล้วครับ
ตกนกเหรอ
เปล่าหนูจะ
เฮ้ยสวรรค์หน้าอยู่ไหนอะ
ถ้ามันจะเกิดมันก็เกิดอย่างนี้เลยเนาะ
มีปลา นะ ดอกไม้กับเนื้อไป
ปัญหาคือมันอยู่ไหนเนี่ยสิ
มันอยู่ไหนนะครับ
โอเค จากนั้นก็ได้เข็มทิศด้วยนะอ๋อ
ซิลฟิช
ตายไหมตายไหม
โอ้ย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 
ไม่น่า ไม่น่าจะใช่สวรรค์หน้าผมครับได้เป็นสวรรค์หน้าน้องขวัญน้องกิฟมากกว่าละมั้ง
อ้าวเหมือนกันเลยนึกว่าสวรรค์หน้านี้
หรือว่าสวรรค์หน้าของผม
<coughs> ไม่ใช่พี่พี่บินรอบแล้วอะ แต่มันไม่เจออะ
ดูก็บินบินนะ
โอ้ my god พี่ขวัญไป
นะ
น่าจะเป็นที่น้องขวัญน้องกิฟมากกว่า
ไหนป้าป้าป้า
ว่าสวรรค์หน้านะ
ทำไมนะ
น้ำตาจะไหล
พี่ขวัญพี่ขวัญครับอยู่สวรรค์หน้าหรือเปล่า
อยู่ดูยังไงว่าอยู่สวรรค์หน้าหรือเปล่า
กด เอฟสาม
ไม่
ครับ
ตัวเอสามครับ
ทะเลทราย
เอฟสาม เหรอ
เขียนว่าอะไรอยู่ทะเลทรายเหรอ desert ใช่ไหม
ใช่อยู่ทะเลทรายกัน
อ๋องั้น งั้นก็เกิดอยู่ที่คุณไคเซอร์ดิ
แต่ผมไม่หาไม่เจออะ
ถ้าไม่เกิดตรง
เฮ้ยพี่ขวัญเจอเอ้ยเจอวิหารฟาโรห์ทำไมมันเจอของเยอะจังวะ
หาไม่เจอเหมือนกันครับ
ไหนวิหารฟาโรห์
แต่จะกลับแต่จะกลับไปแล้วมั้ง
เฮ้ย ฉันไม่เห็น
เออ
อ๋อ เจอแล้วเจอแล้วปาฟาร์มกันดีกว่า
ฟาร์มฟาร์ม
ฟาร์ม
อ๋อ
ทำอะไรกันน่ะ
เก้า เก้าหางที่
สาวๆ
เจอ
หา
ไม่รู้
วิหารฟาโรห์
ยากมากในเทล
เจอของเยอะแยะ ฟาร์มก่อนแป๊บ
<laughs>
ลงดีๆนะ ระวังตุ้มนะ
ทำไมมันเกิดที่
ใช่
ผมไม่เห็นวะ
ผมก็ไม่เห็นครับ
ดีไหม
เฟรมเฟรมเห็นไหม
ลงไปทางไหนวะ
ไม่เห็นเห็นแต่เก้าหาง
ไหนทางลงวะ
เห็นได้ก้าวห่างเหมือนกันครับ
ไม่มีอ่ะ
ผมก็เห็นแต่ก้าวหางเช่นกันครับ
ทางสุดอะ
โอ้ย ทางบนสุด
ระวังให้ดีนะ
เกิดอะไรขึ้นสาว
ระวัง พี่สาวระวัง
กระโดด หนูกระโดด
ไม่รู้สาวๆทำอะไรกันนะครับ
สาวๆ
ๆใช่ครับ
กรีดการ์ดตลอด
กำลังฟาร์มของค่ะ
ฟาร์มของ
<laughs> ฟาร์มของ
โอ้ my god พี่ขวัญตกใจหมดเลย ระวังร่วงตรงกลางไอ้ยตรงกลาง
โอเค
เฟรม
ไม่มีอ่ะ
ไม่ร่วงหรอก
เจอไหม
ไม่เจอจริงๆ
ลงไป
เจอ
เอ้ยเจออลูมิเนียมด้วยนะแป๊บนึง
ไม่เจอครับ
ขุดอีกแล้ว
ครับผมเราเสียใจด้วยใช่ไหมว่าเพราะว่าไม่เจอ
กำเข้าตัวพี่ขวัญมันเลย
ไม่เป็นไรผมเสียใจบ่อยอยู่แล้วครับ
ขุดให้เนี่ย
ครับผม
หยิบไปเก็บ
มันเกิดนานไหมอ่ะไม่นานใช่ไหม
ห้าที
ไม่ถึงห้านาทีนี่หว่าครับ
ยังไม่ถึงครับ
มันเหมือนกันไหมเนี่ยพี่ก็ขุดมั่วหมดเลยเนี่ย
อย่าอย่าอย่าเพิ่งถอดใจใช่ไหม
โอเคเรียบร้อย มีทองแท่ง
ผมก็กินมันเกิด
เย
ทอง
ใกล้ๆที่เราไห้มล่ะ
ทองแท่งมีอานด้วย
อยู่ไหนว่า
เออตรงนั้นสีแดงอะไรครับ
เนื้อซอมบี้ไม่เอา
บอสการ์ดี้ครับผมเห็นบอสดีกว่า
โอเคปะ
ไม่เอาอานเหรอ
ไปเจอแล้วไลโคสอง
บานนะครับ
ไม่เอานะเพราะ
ตัว
โอ
ว่า
จริงอ่ะ
้
ไม่มีอะไร
จะเรื่องคุณไคเซอร์ครับ
ได้แล้วด้วยความเร็วสูงครับผม
โอเค
บินไปด้วยความเร็วสูงแล้ว
ไม่มีม้าเหรอ
ปาบอล ครับปาบอลปาบอลเสีย
มาไม่น่าจะมีนะพี่
สองตัวเลยเหรอ
สองตัวเลยเหรอพี่
เสียใจ
สองตัวครับผม
<laughs> พูดพร้อมกัน
ถ้าโปเกมอนมาก็ขี่ได้เลยนะถ้าเราจับมา
ผม จับแม่งเลยนะฮะ
จับเลยครับ
อะไรพี่จับแล้วเหรอ
บอลเลยฮะ
พี่ไม่รอพวกเราเหรอ นิสัยว่ะ
โอ้โหห้านาที
ไม่ได้ครับผมอันนี้มันต้องเร็วครับ
รอไม่ได้เออ
นี่มันต้องเร็วครับ คือถ้าถ้ามันเกิดแล้วถ้าเราไม่จับภายในห้านาทีก็
นี่
หายใช่ไหม
ผมจับได้สำเร็จ
เย
First Legendary ครับผมโอ้
First
จะปรบ
ได้ไล
Legendary
มือครับ
โคแล้วอ่ะอีกตัวนึง
เรามีข่าวข่าวดีมา
ทุกคนครับ
นี่อ่ะ
แจ้งผมไซเบอร์ได้ปาร์คบอลครับ
ทุกคนครับ
ฮะ
ไซเบอร์ได้ปาร์คบอลครับ
เอ้เซเบอร์
เออ
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเร็ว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 
เมื่อกี้เฟรมทำอะไรแฟบเหรอ
ที่ไหนที่ไหน
แบบแป๊บ
เอา
ก็รอสาวๆด้วยเหลืออีกประมาณพันกว่า
อยู่ที่ไหนคุณไคเซอร์
เส้นทางยาวไกล
ที่ที่ไอ้นี่แหละที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ตรงนี้เลย
ๆเดี๋ยวค่ะกลับค่อยแวะก็ได้เนอะพี่ขวัญ
โอ้ไกล
โอเคได้ได้ได้
อ๋อที่วงโอ้โหเฟรมเราไม่น่ามาวนตรงนี้เลยมันเกิดนู่นน่ะ
บินตรงไปเลย
เหรอ
มันเกิด
ตรง
ตรง
ที่โปเกมอนเซ็นเตอร์นะฮะ
เอออีก
ตรงที่ไกเซอร์นะ
เรามาวนตรงนี้เพื่ออะไรเนี่ยมันเกิดที่คุณไคเซอร์นู่นน่ะ
เจอหมู่บ้านอีกแล้ว
ใช่
เจออีกแล้วเนี่ย
ตรง ตรงพิกัดไหนอ่ะ
ทำไมค่ะ
นู่นน่ะพี่กัดพี่พี่กัดที่เรา mark ไว้อะ
ดีอ่ะดี
มีฟักทองด้วยอ่ะ
เออทำไม เออหมู่บ้านนี้โลดอาลัง
คุณเซอร์แล้วคุณจะจับนกในตำนานจะยังไง
ไปเถอะไปก่อน
ไม่รู้สิครับ
ไม่รู้สิครับ
ขากลับไม่เจอแล้วนะพี่
งั้นก็กลับไหม
ฮะ
ช่างมันช่าง
ก็ว่างั้นแหละ
กลับกันไหม
อ๋อ
แต่อย่าเพิ่งเอาจะเหรอ
ไม่คุณเซอร์มีบอลอยู่ก็ไหนๆก็มาแล้วก็จับเลยดิ
อยู่บนกิฟอะ
เจ็ดสิบกว่าบอลนะ
เออ เฮ้ยผม
พอเหรอ
ผมมีสี่สิบบอลผมยังจับมาแล้ว
งั้นยืมยืมยืมตัวแท้งหน่อยได้ปะล่ะ
เอาการ์ดอนไปแทงไป
ได้ถึงกับพี่ขวัญแล้วนะ
ได้ได้ได้
โอเค
ไหนขอดูหน่อย
อีกนิดนึงแต่พวกพี่เขาจะอยู่ที่เดิมหรือเปล่านั่นแหละประเด็น
เราจะทันได้ดูหรือเปล่าใช่
ไปซื้ออยากเห็น
ฮะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอ่าใช้บอลธรรมดาครับ
อยากเห็น
นี่ไง
อ๋อ
ว้า
ไม่ถึงแล้วเหรอไอ้เฟรมทำไมมันเร็วจังเลยวะ
ไลโคฮะ
ถึงแล้ว
ลูกกี้ก็
โปเกมอนบินเร็วแน่เลย
โคตรโฉด
<laughs>
อ้าวคุณเซอร์ได้เลยครับผม ยอดผมอยากเห็นเหมือนกันครับ มันมันมันตายยังพี่ตัวอีกตัวหนึ่งอ่ะ
มันหายไปแล้วครับผม
อ๋อหายไปแล้ว
ผมว่าจะจับอีกตัวด้วยซ้ำเมื่อกี้แต่มันหาไม่เจอฮะท่านนี้หายไปแล้วแหละ
อ๋อ
นะผมโชว์ให้ดูไหม
โอ้โห
นี
นี่
นี
ไรโคไรโคถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม
ไล่โค ถ่ายรูปถ่ายรูปไว้
ไซเบอร์
ทำทำทำเป็นปกทำเป็นปก
พี่รอด้วยดิ
รอด้วยหมู่บ้าน
ไซเบอร์
หมู่บ้าน
เอ็น พี ซี อีกแล้ว
เป็นเจอลาวาว่ะ
สามหลังแล้วนะ
รู้สึกเหมือนลางไม่ดี
ตัวใหญ่ด้วยนะฮะ
สี่แล้วเนี่ย
เออ
อุ้ยมันใกล้กันด้วยอ่ะ
นะ
มันใหญ่อ่ะอันเนี้ย
ใหญ่ด้วยครับ
เฮ้ยเฮ้ยมันมันใหญ่กันยังไง
ก็มีนะ เออเอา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 มาถ่ายถ่ายรูปคู่ด้วยกัน
กิฟ save พิกัด
ครับ เป็นคนแรกนะครับได้ ที่เป็นร่วมผู้ร่วมรายการแล้วได้เทพนะฮะ
save พิกัดไว้ก่อน
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรากลับมาใหม่นะจ๊ะ เอาแล้วกิฟไปไหนแล้วเนี่ยงง
อ่าไรโค
บ้าน
คลิปไหนฮะ
ไหนครับ
พี่อยู่ตรงหมู่บ้านนะกิฟอยู่ไหน
ก็อยู่หมู่บ้านขึ้นมาเลย
ไหนวะ อ๋อโอเค
สาวกำลังผจญภัยกันอย่างสนุก
อ่าสองสาวกำลังผจญภัยอยู่ครับ
ไปต่อไปต่อไปต่อ ไป
อยู่ไหนเอ่ย
ฝั่งไหน เนี่ยอยู่ข้างบนกิฟอะ
เอาปะ
นี่ นี่ถ่ายรูปถ่ายรูปคุณไคเซอร์
รอก่อนสิครับ
คุณไคเซอร์
เดี๋ยว
พวกพี่ครับโอ
แต่พวกพวกห้นุ่มๆไปไหน
มา
อ่าเจอนั่นไงไอเขาเรียกอะไรนะ
อืม
โปเกมอนเซ็นเตอร์นะอยู่ไหนกันวะ
มาลอย
อยู่ในโปเกมอนเซ็นเตอร์ปะ
เอาเอาเอาโปเกมอนมาแลก
ใช่ครับ
โอเค
สักตัวสองตัวดิ
แกค่ะมาแล้ววู้
โอ้ การดี้ท้าสู้ครับ
เฮ้ยเอาโปเกมอนมาแลกผมหน่อยสิ
ใช่ครับ
กาดีกาดี
มา
นี่
ฮิวแป๊บ
แล
วิจัง้
วไหน หูโหดร้าย
เออแล้วเราจะเห็นทำไมทางนั้นที่เลือดเต็ม
ไซโค
ไอโคคุณไคเซอร์ครับ
อ๋อ
ไหนเอ่ย
จับได้เมื่อกี้ครับ
ทำไมตัวมันอ้วนจัง
อ้วนจัง
แทนที่จะดูน่ารักแต่เปล่า
จริงๆมันมีมันมีอีกตัวนึงตัวเล็กกว่านี้เมื่อกี้ผมเลือกจับตัวใหญ่กว่าดีกว่า
อ้วนจัง
อ๋อ อันนี้เวลเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบเลยครับ
เจ็ดสิบค่ะ
เจ็ดสิบครับ
อู้ โหดร้าย
แต่เจ็ดสิบเลยแต่ไม่ได้ดู skill นะ skill มันมีอะไรบ้างไม่รู้
อ๋อ
กดคลิกขวาแล้วก็ดู skill ได้
เจกาลอนผมอยู่ไหนไม่รู้ครับหาไม่เจอ
Move มี Roar มี Quick Attack Reflect แล้วก็ Thunder Fang
มีเหรออยากได้อะแต่น่าจะจับยากใช่ไหม
ไอตัวไลโคก็แทงได้ดีนะพี่
เอ้ยมีเครื่องเทศด้วยอ่ะ
ฮะ
มีเครื่องเทรดอยู่ข้างนอกเพื่ออะไรเนี่ย
<laughs> เขาใส่ผิดเปล่าหรือว่ามันทะลุออกมา
การดอนผมอยู่ไหนครับ
ดู
เป
ฮะ
เราน่าจะเอาถังมา
็ม
ทุบได้ไหมอะเครื่องเทรดอะ
เอ้ยเอาทางไปนี่ดิทางไปนกนกสายฟ้าดิเดี๋ยวผมจะจับนกสายฟ้าอีกตัวหนึ่ง
เป็ม
อืมใช่
นี่มันแกงล็อกเก็ต
อะไรแกงล็อกเก็ตที่ไหนล่ะบ้า
เอาไม่ใช่เหรอ
การดอนผมหายไปไหนวะ
เฟมเห็นข้างหน้านั้นไหม
นั่น ไหน
นั่นมันคือทะเลแดงอ่ะนายอยากลงไปว่ายน้ำไหม
โอ้ถามไซเบอร์ดิผม ถามไซเบอร์เลย
พี่ไซเบอร์ถ้าเกิดหนูทุบไปนี่มันจะหาย
โอ้ย
โทษโทษโทษ
อ๋อเจอละ
ถามไซเบอร์เฟยมีประวัติกับลาวาเยอะแยะ
พี่
อะไรเหรอ
เออครับอ่าไอเฟรมเคย
พี่ไคเซอร์ พี่ไคเซอร์
ไอเฟรมเคยไปว่ายว่ายลาวาอยู่ครับ
พี่ไคเซอร์
อืม
ถ้าทุบมันจะหายไหมอะ
ครับ
อ่ะ
ไม่ทุบดิก็อยู่นี่แหละไม่ต้องทุบ
เอา
กาดี้
ทำไมต้นไม้มันเยอะจัง
ก็ได้
ครับเดี๋ยวพี่จะแลกกันก่อนอาเซเบอร์แลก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 
เฮ้ยตัวนี้น่ารักอะเอ้
หาไม้
ไม่ออกว่ะ
ยแต่แม่งไม่มีร่างพัฒนา
ทำบ้าน
โอเคครับอ่าผมผมจะให้คุณไคเซอร์ยืมอ่าอุ้ยอะไรการดอนครับ
พี่ขวัญ
อุ้ย
ตายวัดโดนที
ไปต่อหมู่บ้านไหมหรือว่าจะรอดู
ฮะ
ไป
อ่า
เฮ้ย
เป็น
อ๋อไม่ใช่
ไป
คอนแคส
นึกว่าเจอ
หมู่บ้านไหมอ่ะเหรอ
เอ๊ะระวังนะการดอนมันติด burn ด้วยนะ
ฮะ
หนูขอจับตัวนี้ก่อน
ค่าอะไรค่าอะไรเบิร์น
ระวังระวังห้ามห้ามใช้ skill ธาตุ
โอ้ my god ไอ้กาดี้
ธาตุธาตุไฟใส่โปเกมอนนะถ้ามันติด burn ขึ้นมาคือคุณจะเหลือไม่แค่แค่ไม่กี่
ครับ
turn นะ
ครับผมไป
พี่ใส่ใส่ใส่ฟ้าแพ้อะไรนะ
สายฟ้าแพ้ดินครับธาตุเดียวด้วยครับแพ้ธาตุดินธาตุเดียว
มีด้วยนะโอ้ my god ไม่มีฮะช่างมัน
ไปจำทางได้ไหม
อืม ได้ได้ได้จำทางได้ทุกคนทุกคนครับมา
ไป
อ้าฮ่าฮ่า
ตามมาครับ
มารวมตัวครับ
เสียใจ
มาครับรวมตัวครับ
ที่หลังคาครับผม
บนหลังคาบนหลังคาทุกคนมารวมตัวที่บนหลังคาครับ
บนหลังคา
เดี๋ยวผมจะนำทางไปเองครับไปที่วิหารครับ
เอา ของหนูเต็มตัวไปหมดเลย
วิหารแห่งรัก
ไปฟาร์มมาใช่ไหม <laughs> สรุปสรุปไปฟาร์มมาทั้งเกม
ไป
ตามมาครับ
คือใคร
อ๋อย
ขอบินสูงๆหน่อยแล้วกันจะได้เห็นพวกพี่ใครที่ทำไมไม่เอาไอ้นั่นมาไฟเออร์มามันจะได้เห็นสีชัด
อืม
วิหารแห่งรักมาแล้วค่ะ
ๆตามัน คือ
อันนี้นะไม่น่าจะใช่โปเกมอนเซ็นเตอร์ที่เรา
เดี๋ยวก่อนผมผมผมต้องเอาโปเกมอนไปเก็บไว้ไหม นะให้เหลือสักช่องหนึ่งให้มันเก็บ
<coughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวมาเอาที่อันนี้เราก็ได้เนาะ
อ่าใช่ครับ
ไปส่วนไซเบอร์อยู่ไหน
เออเดี๋ยวนะ กำลังยืยื้อหย่องดูอ่ะ
นี่ยองหมออยู่ครับหมออยู่
ยื้อหย่อง อ่ามานี่ครับ
ยืยองคืออะไรคะ
กลางทะเลทรายครับผมเดินทางไปที่ทะเลทรายก่อนครับ
แปลว่ากำลังสำรวจครับผม
กรรมเราโดน
ไปกันเป็นกลุ่ม
อ๋อ
เขาเป็นลิซาดอนกันอ่ะเขาเป็นมังกรกันเราเป็นนก
<laughs> แล้วพี่เป็นตัวอะไรวะ
เอะที่ไหนวะ
ของพี่มังกร
อ๋อไซเบอร์หาย
มังกรครับผม
มังกรเหมือนกันเหรอทำไมมันอ้วนตุบอย่างเงี้ย
<coughs> ขั้นแรกนะ เราจะต้องตามหา ตามหาโปเกมอนเซ็นเตอร์ครับ
มันจะบินวนทำไม
บินวนทำ
เออบินวนทำไม
เดี๋ยวก่อนจำอันนี้อันนี้ไม่ใช่โปเกมอนเซ็นเตอร์ที่ผม
บินวนทำแมลงเม่าอะไร <laughs> เอาเอาเอา
ผมรู้จักครับ
อ้าวเอาเอายังไงเนี่ยพี่
ไปไกล
ฮะ
เฮ้ย
ถ้าวนกลับมาอีกทีนะหนู
เดี๋ยวตี
เดี๋ยวก่อนใจเย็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 น
จะเริ่มเป้าหมายเพียง
มีธนูไหม
โปเกมอนเซ็นเตอร์ของผมอยู่ไหนวะ ที่ที่ปลูกปลูกผักกับน้องขวัญไว้อะ
ลืมไปแล้ว
เออ พี่ก็ลืมเหมือนกันเฟรมตรงไหนวะ
เออ
พี่พาไอเฟรมมาครั้งแรกอะครับ
โอ้กระตุกกระตุกกระตุก
เอากระตุกกระตุกครับกระตุก
ที่ไหนที่เฟรม
โอ้ยเกือบ landing ลงน้ำเลยเมื่อกี้
มานะ
เออ มาครั้งแรกอะ
อุ้ยเย็ดแหมมจำไม่ได้
พยายามกินสูงๆเข้าไว้โอ้ my god
<laughs> ไกลมาก
อย่ากดตัวอาตัว
เฮ้ยไม่ถูกเว้ย
ฮะ
ไม่ถูกเว้ย
เอา
พี่มั่ว
ไซเบอร์พามาผิดใช่ไหม
เฮ้ยมันแหลกอ่ะ
เออ
เฮ้ยเจอละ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 ทุกคนมาเนี่ยตรงนี้ครับ
ไหนวะ เฮ้ย
เจอละเจอละเจอละนี่ครับนี่ครับ
ผมหาคุณไม่เจออยู่ไหนวะอ๋อนี่อ่ะ
เจอง่ายจัง
อ่า
เฮ้ยอันนี้มันวิหาร
นี่ครับ
อ๋อโอเค
เนี่ย
โอเค เจอละ
วิหารเทพนะครับ
เอาผมต้องทำยังไงบ้างครับ
วิหารแห่งเทพ
ไอ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปแป๊บ
ใช่ครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปมายืน
วิหารแห่ง
รูปรูป
ถ่ายรูปกันหน่อย
รูปรูปรูป
เทพ
เซลฟี่เซลฟี่
เซลฟี่เซลฟี่
Let the selfie
เฮ้ย
เฮ้ย
นั่น
เฮ้ย
Legendary spawn อยู่ไหน
Legendary เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
อะไรเหรอ
วิ่งวิ่งวิ่งเร็วเร็วเร็ว
นี่ผ่าน
<laughs>
เทพเกิดสิครับ
ไปโคยตัวเมื่อกี้อะครับ
อ๋อ ไปจับอะเหรอ
เซเบอร์วิ่ง วิ่งสีไซ
นั่นไงนั่นเห็นแล้วผมเห็นแล้วอยู่
เอ้า
ไหนไหน
นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นตามผมมาครับ
ไหนไหน
ไหนวะ
เอา
ทาง
เขาตา
ไปจับ
นู้นทางนู้น
ดีกันจังเลย
ทางนู้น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 
อืม
โอ้นู่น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 
ไหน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 
ภายในห้านาทีเท่านั้นครับ
ไอ้น้องกิ๊ฟจะจับใช่ไหมจับเลยครับน้องกิ๊ฟ
จับจับอะไร
อย่าฟันนะอย่าฟัน
เฮ้ย น้องกิฟจะจับได้น้องกิฟจะสู้ได้เหรอ
เปาคอน อะไรหนูจะไปจับเปา
ไม่รู้อะ
จับ
ไซเบอร์
คอน
ไปเลยพี่จับไปเลย
จับไปเลย
พี่จับไปเลย ใครจะจับก็จับเลยเออ
โอเคโอเคไปครับ
เดี๋ยวดู
นั่นมันไซโค
อ่า
เดี๋ยวรอดู
อือหือนั่นเสียง
อ่าปีศาจครับ ให้มันติด
รอ
ฟีด
สักพักตายห่า
กัดครับ
นั่นหนูอะไรอ่ะเอ้ยไม่ใช่หนูสิตัวอะไรสีเขียว
วี
อ๋อ
กัดครับ
อ ตายห่า
ติดพาไลท์กัดครับ
เอาไปไหนกันล่ะ
กัดครับ
เขามามาดูเขา
เฮ้ย อ่าแดงแล้วครับแดงแล้ว
อ๋อเออแดงแล้วแดงแล้วจับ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 
จับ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 
อันตาบอลครับ
ไปไหนอะพี่ขวัญ
จะสงวน
ลงมาข้างล่างเลยครับลงข้างล่าง
อยู่ไหนอยู่ไหนนะ
ผมจะสงวนอ่าปลั๊กบอลไว้ใช้กับ
พี่เดินไปข้างล่างหรือไปทางไหนเนี่ย
เกียร์ครับ
เดินมาข้างล่างใช่ใช่
อ่าใช้กับไอ้อันนี้ดีกว่าเนาะ
อืมใช้กับลูเกียครับ
ไอ้อะไรนะ
ว่า
ลูเกียเนาะ
พิกัดพิกัดไอ้นั่น
ไลโคไลโคผมมีแล้วครับ
ลบสี่เก้าแปด
ถ้าผมจับได้ตัวนี้ผมจะให้ใครดี
x นะ
ให้น้องกิฟต์ดิน้องกิฟต์อยากได้ไหมเหรอ
แปดเจ็ดสี่สองแปด
ตัวไหน ตัวอะไรเหรอ
นะ
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ไซโค
ไลโคครับมันใช้สปาร์คครับ
ตัวที่พี่ใครเจอจับ
ไม่รู้สินะแต่ก็
ไม่ชอบเอเต้
ชอบเอนเต้เหมือนกันเอนเต้ชอบที่สุดเพราะว่าเป็นคุณพ่อที่ดีอ่ะ
เรเลียครับ
อืม
ไม่รู้ว่าเป็นคุณพ่อที่น่ารักมากเลยเท่าที่หนูเห็นนะตอนนี้หนูต้องไปขุดเหล็ก
งั้นงั้นให้ไอ้น้องน้องนี้ดีกว่าน้องขวัญดีกว่า
แล้วก็ แล้วก็ ยังไม่ติด
อ่ะ
ฮะ
ให้
น้องเฟรมขอบคุณค่ะ
แต่นะเดี๋ยวเป็น
<laughs>
เดี๋ยวเหยื่อคนต่อไป
เฟรมไม่เกี่ยว อย่า <laughs> โทษโทษ
ยังไม่ติด
มันวิ่งไปไหนแล้ววะ
ยังไม่ติดยังไม่ติด
มันวิ่งไปนู่นแล้ว
อ่ะบอก
ยังไม่ติดยังไม่ติด นี่
โอ้
อาบอกแกเป็น
โหดครับโหด
ไงเนี่ย
น้องขวัญกลัวพี่ทำไมต้องปีนขึ้นไปต้นไม้ด้วยอ่ะเฮ้ย
ใช
ยังไม่ติด
อาบอก
่
เอ้ามันหนี
ค่ะ
พี่ไม่ได้ทำอะไรนะลงขวัญลงมาเถอะ
มันหนี พี่มันหนี
อุ้ยอ้าวกำ
มันหนีพี่
<laughs>
นี่หนีไปไหนแล้วอ่ะหนีไปนู่นอ่ะ
มันหนีอะพี่ ไหนไหนไหน
เมื่อกี้เห็นมันวิ่งไปทางนู้นอ่ะ
อ้าวแล้วพี่ไม่ได้จับมันเหรอเมื่อกี้
เนี่ย มาจับอยู่ครับแล้วมันก็หนีไง
จับแล้วแต่มันบิน แล้ว
อ๋อมันก็หนี
มันสามารถหนีได้ผมว่าในตำนานอ่ะ
มัน
มันหายไปแล้วแหละ
พี่พี่ พี่ดูลูกพี่ดูลูกลูกไอ้ตัวนี้เป็นไมโครใช่ไหม
ไหนไม่ใช่อ่ะ ผมเห็นอยู่เมื่อกี้ผมผมวิ่งตามมันอยู่ไง
เอ๊ะถ้าจับอาบอกมานี่ก็เป็นแกงล็อกเก็ตโดยถาวรเลยนะเนี่ย
<laughs>
จับเลยไหมไอ้ยจับเลยดีกว่า
โอเคช่างมันเถอะเนาะ
เสียใจด้วยนะฮะไม่ได้
ไหน
ใจด้วยครับ
ก็คือไม่ได้นะครับไป
ว้า
ไปจับเก็บนกกันดีกว่า
ไปอันดับไหนเนี่ย
ตกใจลืม
มันช่วยไม่ได้มันหนีอะครับ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะน่ารักอ่ะ
เฮ้ยมาห้าคนรู้สึกว่าจะเกิดเร็วเนาะ
เดี๋ยวมาเริ่มต้นค่ะ
ใช่ครับ
จานโนปี้จานโน
พยางู
ปกตินี่
ขนาดมา
ปี้
เล่นกันสองสามคนก็ไม่เกิดนะไม่ยอมเกิดนะครับ
กัน กัน รู้สึกพี่ขวัญเห็นร่าง
มาสี่คนไม่เกิดนะฮะต้อง
อุ้ยตกลงไป
ร่าง
มาคน
นี่ตายเลยใช่ไหมเนี่ยโหดร้ายจัง
ให้มาห้าคน
พี่ขวัญแต่หนูรู้สึกว่าในคลิปพี่ขวัญเห็นร่างสามมันแต่ไม่สนใจอะ ที่เป็นงูอะ
<laughs>
ขึ้นไป
งู
ใช่ใช่ใช่พี่ไม่รู้ไง
ไงพี่ puzzle มัน puzzle มันขึ้นไปไง
ประเด็นเลยนะไม่รู้
เอ้า จะรู้เหรอ ทำไงวะ
เนี่ยน่ารักไหม่
เอ อ
สรุปได้อาบอกไปแล้วนะคะเป็นแกงล็อกเก็ตสมบูรณ์
ผ่าน วิธีผ่าน puzzle นะครับผมก็คือขั้นแรกนะ ขั้นขั้นแรกที่เราเข้าไปในยาวิหารนะ มันมันมันจะไม่มีทางทางขึ้นนะ
อ้าวเหรอเดี๋ยวกลับไปทางวิหารก่อนทางไหนวะเฟรม
เออ
ขนนกเอาอะไรไปเอาไปทำอะไรไหม
เนี่ยข้างข้างบนเอื้อโดน
อ๋อโอเคโอเคเจอละ
โดนไฟ
อ่า มันไม่มีทางขึ้นครับวิธีฐานไม่ puzzle ก็คือบินขึ้นไปครับผมไม่ต้องสนใจมันครับ
อ้าวแล้วไม่เข้าข้างหน้าเหรออ๋อเฮ้ยตัวอะไรใหญ่
ไม่ต้องไม่ต้องไปแก้แก้ปริศนาครับปลดหมองครับ
ๆอยากแก้ปริศนาแน่
ปะงั้นเราลงไป
เอาพี่ขวัญไป
แหม
ข้างล่าง
ไหนแล้วโอ้ my god โดนทิ้ง
พี่มาตรงนี้แล้วออกมาตรงไอ้นั่นละ
อะไรวะ
วิหารแห่งรัก
อ๋อ
อ๋อนี่ครับ
เราต้องมาแก้ปริศนาพี่มันจะได้ดูแบบว่ามีอะไรทำหน่อย
เฮ้ย
ปริศนาของมันก็คือทางนั้นไม่ใช่ทางเข้าครับผมอีกทางมันเข้าเข้าข้างหลังครับ
ยากไหม อ๋อเข้าข้างหลัง
เอาไหนวะ เข้าไงวะ
เข้าข้างหลังอีกทีมันมีทางเข้าสองทาง
เอาเจริญพรให้โยม
ทางนี้ไม่ใช่ทาง
อีอีกรรม
ครับ
เข้าเหรอ
กรรมเวรกรรมแท้
ครับแล้วทำไงต่อครับ
ๆอ่าเห็นไหมเห็นเห็นลูกแก้วไหม
เนี่ยเข้ามาถึงแล้วเออเห็นแล้วเท่จัง
อ่า
เออต้องเอาลูกแก้วใส่เข้าไปครับ
ครับเอาใส่เลยใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวขอไปดูด้วย
ใช่ครับ อย่า พยายามพยายามปิดปิดหน้าต่างให้ให้มิดชิดนะครับผมข้างบนด้วยลูกคุณจะเจอปิดข้างบนด้วยปิดข้างบนด้วยเอาหินเอาหินไป
ปิดไงวะ
ไหนไหนแป๊บหนึ่งรอด้วย
เอาหินไป
กูดูไม่ถึง
ต่อต่อต่อบล็อก
เจริญละ
ถ้าเกิดเดี๋ยวถ้ามันเกิดมาแล้วมันจะมันจะพุ่งขึ้นบนฟ้าไง
ฟังไม่ได้วะ อย่างนี้ได้อยู่
ตาม
จะขึ้นยังไง
เอ๊ะ กรรมไม่มีอะไรนะไม่ต้องตกใจ
ดินมีดินไหม
หนูลืมเก็บไข่ริวเหรอ
อีกอ่ะ อ่ะ
เอาวางไม่ได้เว้ย หรือว่ามันแหลก
พี่ถอยมาอีกหน่อยนึง เออ อ่ะ โอ้ย
เซลฟี่เซลฟี่
ต่อต่อเออนั่นแหละ
เดี๋ยวหนูจะเซลฟี่
วางซะจึ๊กเรียบร้อย
มีรูไหนอีก อืม
หนึ่งไม่ไปเซลฟี่กันหน่อยไหม
แค่นี้น่าจะปลอดภัยมากนะ
รู้สึกวุ่นวาย
เซลฟี่อีกแล้วเหรอ
มีเซลฟี่ด้วยครับ
หนึ่งสอง
ฮะ
พี่ขวัญมาข้างๆหนู
อ่ะ อ๋อจะถ่ายรูปคู่กับไอ้นี่ใช่ไหม
ไอ้นี่คืออะไร
ไออันนี้ใช่นกสายฟ้าปะ
อ๋อ ให้ถ่ายคู่กับไอ้นั่นเหรอ
ใช่ใช่ใช่
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปยืนให้ข้าง
เฮ้ยเฮ้ยถ่ายรูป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 
อย่าป้า
เอ๊ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูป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 
หนึ่ง
<laughs> อ้าวแล้วใครถ่ายอ่ะ
สอง หนึ่งสองแชะโอเคเรียบร้อยกระเป๋าว่ะ
โอเค
เฮ้ฮะ
ไปไป
เอ๊ะ
แล้วผมจะทำไงต่อ
ไปเออ
แกงเราเก็บเพื่ออะไรเนี่ยมาช่วยคนอื่น
ตอนนี้ ที่ขวาเลยเหรอ
อ่าเอาถือถือถือรูปนั้นคิ้วขวาใส่เลยอย่างเงี้ย
อมอ๋ออีฟู
ได้ไหม
ไม่ได้วะ
เต็มยัง
เต็ม
เมื่อกี้ฟูลแล้วไม่หรอ
กูแล้วเดี๋ยวขี้ขวาใส่ไม่ได้ไง
เออเด็กมันบอกมันมันบอกว่าสามารถถ้าไอ้ไอ้ที่ใส่แล้วมันสามารถใส่ได้อีกครั้งหนึ่งไม่ใช่หรอ
ไม่รู้อะ
ๆชิป
ถ้าถ้าไอ้นี่เต็มนะเดี๋ยวต้องไปหาสารใหม่ซึ่งอยู่ใกล้ๆนี้แหละ
ชิบหายละ โอเคเรารู้ว่ามันมีจบไหม
โอเคนะครับ
อย่างน้อยผมก็ได้ตัวตัวเทพกลับไปตัวตัวหนึ่งอะ
<laughs>
ก็มาไม่เสียเที่ยวอะนะเนาะ
ใช่ครับ
อ่า
ครับ
เกิดถึงสามครั้งสามขา
โอเคครับผมเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเราจะบินตามหานะแยกย้ายกันตามหาไหม
โอเค
จะแยกย้ายเหรอโอเค
อะไรอะ อยู่ในซัมมนานี่เหรอ
ใช่ครับไม่เกิดในสาวาเนี่ย
เป็นบูชาเนี่ยนะ
โดดชักกันขี้
รู้สึกว่าอยู่
ไป
กระจุย
ใกล้ใกล้นิดเดียวเองครับผมเห็นนะครับ
กับใครก็ได้
เดี๋ยวหนูขอ
ว่าหนูดูไม่เป็น
แน่ใจเหรอ
กด
โอ้ my god
ดูดูทุกครับผม
ชื่ออะไรนะ ไอ้ยตัวนี้มันเป็นตัวตัวหลักเลยไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไหนเอื้อกระตุก
เอา
แม็ก แม็กมามาลาอะไรแม็กมาราชีเนี่ยแม็กมาราชี
หน้าราชิ
แมกมาราชิ
เออ มันก็น่ารักดีนะ จับสิ
มันอ้วนดีนะ
แต่ร่างร่างสุดท้ายชื่อว่าปาคุฟุนครับ
จับสิ
อยู่ในซัมมนาใช่ไหม
ใช่ครับรู้สึกว่าจะมีอีกอันหนึ่งนะ
ตามกิฟค่ะ
มันจะเป็นวงกลมใช่ไหมวงกลมใช่ไหม
บอก
สารคดีตามกิฟค่ะ
เออใช่เป็นวงกลมเป็นวงกลม
อืม
เป็นกลมอุ้ยแป๊บนึงขอ
เฮ้ยดิจิทัลใครวะ
จะจมน้ำ
เกิดอะไรขึ้นครับ
<laughs>
โอ้พี่ขวัญ
เอ๊ะเขาก่อนผมเจอนะ
เป็นวงกลมยังไง
กลมวงกลมครับ
เมื่อกี้เราไม่เราน้องน้องมี map หรือเปล่าวะเมื่อกี้ มันจะมี map บอกอะ
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้คือบั๊กนะคะพระเจ้ากรุณามาแก้ด่วน
พระเจ้ากรุณาแก้บั๊กด้วย
อ้าว
อุ้ยรู้สึกโซเชียลเข้า
โซเชียลเขา
โซเชียลมีเดีย
โซเชียลของใครวะ
โซเชียลใครอ่ะ
โซเชียลเฟม
โซเชียลมีเดีย
รู้สึกตัดขาดไม่หมด
แต่ก็ยังทักได้ใช่ไหม
ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ
เรายังเหลือเยื่อใยให้กับมันอยู่
โอ้ ทำไมเรารู้สึกว่ามองไปมองมาทำไมเซิร์ฟเซิร์ฟไม่ไม่โปเกมอนเยอะแบบนี้บ้าง
อ๋อ
นะ
ฮะ
คนมันเยอะคนเยอะก็
กิฟเปิดเซิร์ฟเหรอ
เปล่าเปล่าของพี่ใครไอ้ยแบบใส่
หรือว่าพี่แหละเออ
กิฟพี่กลับมาเจอหมู่บ้านแหละ บินมายังไงวะ
ไอยพี่หนูเจอวิหารฟาโรห์อีกแล้ว
นะ
ที่ไหนอ่ะ
นะ
ที่เดิมเปล่า
ไม่อันนี้ที่ใหม่ค่ะยังไม่ได้ขุดเพราะว่าที่เดิมนี่ทรายทรายกลบหมด
อ๋อพี่กัดอะไรเอ่ย
ไม่ให้ดูอ่ะไปเอง
อ๋อ กำลังตามหากันอยู่นี่ไง
โอ้อันนี้ไม่ได้ยังไม่มีใครขุดนะเสร็จโจรนะอุ๊ยเกือบล่วงแง่
อืม
อืม
ต้องจะต้องเอาลูกแก้วใส่ตรงกลางอ่ะน้องน้องกิฟอย่าไปขุดมันออกนะเฮ้ย
ฮะอะไร
ไม่ใช่มั้ง
ต้องเอาลูกแก้วใส่ตรงกลางอ่ะ
บอกวิหารฟาโรห์
เนี่ยฟาโรห์เหรอ เอา
ไซเบอร์
อะไร
บอกแล้ว
ฟาโรห์ก็คือวิหาร
ช้างไทยวางไว้บ้าง
ไอ้นั่น
อ่าจ้าจ้าจ้า
เออพี่
เคยเจอเจอไหม
ไม่เจอครับ
ไม่เจอครับ
เอเขาก่อนผมเจอเยอะแยะเลยนะเยอะแยะเลยครับ
เฮ้ยเจอเพชรนะ
ได้เพชรเหรอ
กระดูกเพชรสองอันนี้ กระดูกกระดูกทองสงสัยได้ขุดทองยาวๆเนี่ย
กระดูก กระกระดูกเก็บมาให้เฟรมด้วยนะ
อืมเฟรม
ทำไมอะอยาก
เฟรมชอบกิน
ครับ
แค่
กระดูก
ไม่ใช่ เอาไปใส่
ครับ
ไม่ใช่
ต้นไม้
อ๋อคิดว่าไปกิน
ต้นไม้ไม่ต้องใส่ก็ได
ผมช้อบกินกระดูกครับ
ต้นไม้เราโตตามธรรมชาตินะนะเฮ้ยกระดูกเอาไปคาบไปนี่ได้นี่ไปคาบไอ้ฝ่าบัวเอ้ย
ไม่ได้
ฝักบัว
ไม่ใช่ฝ่าบัว
ฝักบัว
ฝ่าบัวรดน้
ว่ายน้ำเลยใช่ไหม
ผมไม่อยากอาบน้ำเลย
เฮ้ยผมเจอเอาบล็อกสีสีเหลืองครับ
โอ้โห ขี้
ำอ่ะบอก
โอ้โห เอาบล็อกสีเหลืองครับผมเป็นตัว shiny ครับ
ทำไมหนูวนกลับมาที่เดิม
อ่าบล็อก
<laughs> งง
โอ้โหครับ เอาวาชิบอลไปก็แล้วกันครับ
เออพี่ขวัญอยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวจะรับพาไปนี่ด้วยไป
เนี่ยอยู่ตรงที่ให้กิฟ save ไว้อะไอตรงหมู่บ้าน เอ็มซีอะ
อีฟีครับ
โอเคโอเคโอเค
บินมารับหน่อยงงอะ
ไม่สามารถเปลี่ยนโปเกมอนได้อือหือ
แล้วหมู่บ้านนั้นมีอะไรมั่ง
จับครับ
หมู่บ้านเนี่ยเดี๋ยวดูกัน
เอาบล็อกสีเหลือง
น่าจะเยอะอยู่นะเห็นบ้านมันหลายหลังเดียว
ไปเซอร์เจอไหมครับ
แต่หลังที่เยอะ
ไม่เจอเลยฮะ
เรียบร้อย
ที่สุดก็ถ้าดูของก็ต้องเป็นบ้านที่มีเรา
เฟรมไม่เจอเลยเหรอ
โอเคได้
ไม่เจอเลย เดินวน
ไปเจอเหมือนกันครับ
สงสัยผมมีบุญมีแต่กำบังครับผม
ใช่ครับ
<laughs>
แต่บ้านสวยดีเนี่ย
Ancient Power บุญมีจะกำบังเหรอพี่บางเดี๋ยวก็เจอเพราะว่าพี่มีอันนั้นอยู่แล้วไง
ครับผม อันนั้นคืออะไรครับ
อะไรนะ มีมีลูกแก้วอยู่แล้ว
ครับผม
โอเค
อืม
เฮ้ยหมู่บ้านนี้มีวิหารฟาโรห์ด้วยเหรอ
มีลูกแก้วอยู่แล้ว
ครับถ้ามีลูกแก้วอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะฮะ
อ๋อขุดไปแล้ว
ถ้ามีลูกแก้วอยู่แล้วมันจะบอกแล้วว่าแถวนั้น
มีกระดูกเอาไปให้เฟรม
ไม่คือเราไม่ไม่ไม่จำเป็นต้อง
เอามาให้ด้วย
มีกระดูกเอาไปให้เฟรมแทะเล่น
โอ้โห
พี่ขวัญไปไหนแล้วนี่
มี ที เอ็น ที ด้วย
ไม่ต้องเอามาให้แท้นะอันนั้น
ที เอ็น ที แท้ไหม อยู่อยู่ในบ้านนะคะ
ไม่แท้
โอเคงั้นหนู
อร่อยไหม
อยู่ตรง
เอาพิกัดนี้ออกเลย
ตอนนี้ตอนนี้อยู่ตรงเอาถึงแล้วเหรอ
ใช่
เฟรมอร่อยไหม
เดี๋ยว สงสัยเราต้องไป
โอเค
กลับบ้านแล้วแหละช่างมันเถอะ
ทำไมมันเยอะโอ้ยตก
ไว้คราวหน้าแล้วกัน
ไปคราวหน้าใช่ไหม
อู้ตายแล้วขวัญเป็น
เออ ไม่เจอก็คือไม่เจออะถ้ามันเจอมันก็เจอนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะเก็บให้ครบสามสีเลยแล้วกันนะ
<laughs> เรามาหารวดรวดทีเดียวเลยใช่ไหม
บูเดเบเนี่ย
ก็ หาทีเดียวก็ดีฮะจะได้ไม่เสีย
โคตรโฉด
อ่า
เวลาครับผม
ก็ได้ครับ ให้ทุกคนกลับบ้านไหม
ตัวอะไรอะกิฟแมงป่องเหรอ
ไหนคะน่าจะเป็นแมลงน่าจะเป็นแมงป่องนะเห็นเขาบอกว่าโหด
โดราเบียน
แล้ว
มากตอนนี้
จริงเหรอ
แล้วบ้านเราอยู่ไหนอ่ะ
ไปเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้พิกัดนะครับ
อันนี้คือเขาไม่เคยจะจดคิดจะจดพิกัดกลับบ้านเลยนะ
แน่นอนครับ
จะกลับยังเอ่ยพี่ขวัญเอ้ยนั่นไฟก้อนเนี่ย
กลับละ
ไปเลยก็ได้ ต้องการตัวอะไรไหม
หนอนด้วยอะ
นี่ครับ
เอ้ย
โอ้โดนเด็กหลอกครับ
อะไรวะ ทำไมกีโด
<coughs> ในนี้ก็มีของอยู่เยอะเยอะแยะเลย
ที่หนีที่ไหน
เยอะแยะเลย
ยัวเยียถึงกับ
ยั่วเยี้ย
มีคนบอกว่า
พูดไอ้นั่นเลย
ให้ลง Mod นี่ให้พี่ไซเบอร์บอกให้ลง Mod หนอนเผื่อให้หนุ่มกรีดหวังไว้เถอะค่ะ
กิฟอันนี้ยังไม่ได้ขุดปะ
พูดแล้วค่ะ
อ๋อขุดแล้วโอเค
อะไรหรอ
เขาอยากให้หนูกรีดไงแล้วคือหวังไว้เหอะว่าอย่างหนูอาจจะกรีดแค่หนอนอะโด
อ๋อ
ฮะ กินกินหนอน
เยอะเยอะกว่านั้นใช่ไหม
หนูกรีดทุกอย่าง
ใช่ตอนเด็กเคยเนี่ย
คืออะไรกันอ่ะ
เคย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ป่ะ
ไม่รู้ทำไมเวลาเธอไปต่าง
สรุปเราจะไปไหนกันกลับบ้านเหรอ
กลับบ้านเลยครับ
กัน
ร่างกาย
กลับ
จะกลับไหมอะหรือว่าจะจะจะลองแวะ
เทพได้เลยฮะ
ลองซิกแซกนิดนึง
น้องกิฟกับน้องขวัญก็ท่องเที่ยวตามสบายนะฮะ
ตามสบายครับ
<laughs>
นั่นแหละค่ะเอาเลยค่ะเต็ม
สวย
อ่าตอนนี้
ที่
พิกัดบ้านน่าจะเป็นลบ เจ็ดหกเจ็ดครับ
ฮะ ลบหก
ลบเจ็ดหก
ใคร
ศูนย์
เจ็ด
ใครใบหวย
ลบ ลบหกศูนย์แปดสามเจ็ดเจ็ดสี่เก้า
ฮะ
ไม่เคยเหมือนกันสักทีอะ
ก็หากาบเรือสิวะ
ก็ก็โจทย์คนละที่อ่ะ
จะตรงไปทำอะไร
นะฮะ
มันหาแล้ว
สรุปสรุปแล้วจะเอาของใคร
เดี๋ยว
สิ
ไม่รู้แล้วแต่จ้าของหนูอยู่ตรงนั้นเลยตรงเครื่องฮิว
แล้วก็ยิงได้กับ
อืม
มันก็ใกล้แค่เคียงกันไม่ต้องคิดมากครับผม
นะครับผมใกล้ใกล้ๆกันครับลบอ่ะลบ
เอาไปประจาน
อันนี้หนูพยายามซิกแซกนะเพื่อที่แบบจะได้หาของมาด้วย
กะ
อืม
ของเต็มแล้ว
กาบเลย
เจอตอร์ปิโด มันโดนตอร์ปิโด
เฮ้ย ใช่เปล่าวะ อันนี้ใช่เปล่า เอ้ยอันไหนวะ
เอ้าไงอ่ะกำลังมาหา
มัวแล้วตอนนี้ไซเบอร์กำลังงงว่าบ้านอยู่ไหน
มันคืออันไหนวะ บ้านอยู่ไหนครับ
ใส่บ้านจัดไง
เชื่อผมเชื่อน้องน้องกิฟครับ
มันใกล้เคียงกันนะครับผม
ประมาณหกพันกว่านี่แหละ
บ้านเหรอบ้านลบ
มีโซโลอาร์ตด้วยนะ
หกศูนย์แปดสอง
หกศูนย์แปดสามหรือแปดศูนย์นะไอ้ยฟังทอง
แล้ว หกแปดสอง
ทอง
บ้านต้นไม้
หกศูนย์แปดสองแล้วก็เจ็ดเจ็ดสี่ห้า
เดี๋ยวปุ๋ยไปงานได้
จ้ะ
อืมหกศูนย์แปด
อุ้ย
อ๋อนี่จะไปฟาร์มใช่ไหม
สอง
ใช่
ฟักทองฟักทอง
โอเคอันนี้ถูกต้องแล้วครับ ใกล้เคียงใกล้เคียงนะครับ
อะไรอะ
โซ่จนเลย
ไม่ใช่แต่ใกล้เคียงไง
ครับผม
อืม
ผู้ชนเลยครับ
ข้างหลังข้างหลังขึ้นมาเก็บเลย
โยนมาให้ด้วยคืออะไร
อ้าวใครไฟกาดี้
ก็ของเต็มนี่
เพิ่มความเร็วนี่เครื่องนี่
เออ
เร็วนี่
เอ้ามาอีกแล้วครับ
เราไปดูตรงที่แอนตรงไหม
ไอ้ตรงนั้นเหรอ
แดงๆนั่นคืออะไรวะ
ไอ้คนไคเซอร์
โปเกมอน
ครับ
เก่งไหม
เซ็นเตอร์ค่ะ
ฮะ
เออ
เก่งไหม
เดินไปก็ได้นะพี่
อะไรเก่งครับ
กลัวตก
นิดนึง
ใครเก่ง
ต้นไม้
ตกนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ
อ้าเดี๋ยวกระโดด
โอ้ my
มา
ตอนนี้ผมไลโคแล้วครับสบายใจแล้วฮะ
ไกลก่อนอ้าได้ด้วยเว้ย
มีเลโคแล้วสบายใจแล้วใช่ไหม
สบายใจแล้วครับ
อึ๊บ
หนึ่งในเทพที่ผมต้องการนะครับผม
กระโดดไกล
บอกเลยตอนนี้ของเต็มตัว
ฮึบ
ผมไม่รู้ว่าสาวๆเขาทำอะไรกันครับ
เขาฮึบฮึบกันอยู่พี่ไม่รู้เรื่องเลย
เขา เขา กำลังจะพืช
กำลังไป
<laughs> เขาฮึบฮึบกันอยู่โอ้
วัดเดอะ
ได้เฟรมทำอะไรวะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
ตัดไม้
ตัดไม้เอากลับกลับถึงบ้านแล้วเหรอ
นะเอ้า แล้วมันมาอยู่อย่างนี้เลยนะแล้วดูน้ำดิ
ยังยัง อยู่โอ๊กโอ๊กแลนด์เอ้ยไม่ใช่
อย่างบั๊กอะ
แรก
อะไร
นะโอ๊กแลนด์
อะไรเลย
เขามาที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ไง
ออกกลางนา
Bridge Forest
แล้วมันอยู่กลางน้ำมาดูน้ำดิ
เฮ้ย ไอ้ปักกิ่งอะ ปัก
เออ
<laughs>
เทวะล่ะ
เข้าไปเดี๋ยว
โอ๊กแลนด์
ไปปะ
เซเบอร์ก็ได้ปักบอลแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ต้องฮิวทั้งตัวเองแล้วก็ฮิวทั้ง
ได้แล้วครับ
อ่าเห็นไหมของมันจะถึง
โปเกมอน
ถือว่า
เราอ่ะ
ถือว่าเป็นการผจญภัยที่ไม่ไม่เสียเปล่าจริงๆครับ
ครับผม
ได้เทพได้เทพถึงเกือบถึงสองตัวเลยทีเดียว
สุดยอด
ใช่ครับ
เกือบเกือบ
เกือบนะครับ
เกือบ
เกือบครับส่วน
เกือบ
เราต้องหา
น้องขวัญ
สวย
มาสเตอร์บอลต่อไป
น้องขวัญก็ผจญภัยกับอ่าฟาโรห์ผู้ไร้นามครับ ใช่ไหม
ๆเราเราก็ผจญภัยอยู่กับ
อืม
ทำไมปัก
ไม้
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 ฟาโรห์ไร้นาม
เฟรมคูคาร์เพนเตอร์
ได้
ตกใจ
แมน
เอาเอา
<laughs> ตก
เรื่องสมุนใจเฮ้ยสมุนใจ
ตกน้ำ ตกใจ
ฮะสนใจ
เรื่องสมุนใจ
สมุนใจเฉย ผมนี่ลิ้นพันเลย
แม่ง
ว่าเจอตกใจ
นี่ลิ้นหมื่นเลยอ่ะ
สงสัยจะอัพสมุนไพรมากเกินไปแม่งเมาละ
โอ้สมุนไพรแมนใช่ไหม
เมา
เรื่องสมุนไพรไว้ใจเฟรม
อืม
อ๋อ ของเขาดีจริงๆใช่ไหม
บ้าเรื่องแบบ ของเขาดีจริงๆชูนิ้วโป้งด้วย
ของเขาดี
ขึ้นได้ไหมนะพี่ขวัญ